สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณโอสาวการตลาดหุ่นบอบบางที่เคยกังวลแต่เรื่องความอ้วนของตัวเองตลอดเวลาเลย วันนี้เธอเปลี่ยนไปแล้วครับ หุ่นดีขึ้นกล้ามเนื้อมากขึ้น จนขนาดที่ว่าอยากขึ้นสังเวียนกันเลยทีเดียว
มันอาจจะไม่ชัดเจนมากแต่มีคนทักว่าดู ดูสดใสขึ้นมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงโดยร่างกายแต่มันมีข้างในอะไรสักอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนไป
หนึ่งรอบ สองรอบ
S
ต่อย
I
ปึ้งปึ้งเตะ
S
เตะไม่เอาเสียงด้วย
อะไรคือลดน้ำหนักถูกวิธี วันนี้ผมมีเคล็ดลับของการลดน้ำหนักมาฝากกันด้วย
เคล็ดลับ ห้า วิธีสำหรับการลดน้ำหนักที่ได้ผล หนึ่ง ถ่ายภาพก่อนและหลัง นำรูปถ่ายของตัวเองที่อ้วนที่สุดมาเปรียบเทียบกับรูปถ่ายหลังออกกำลังกายและควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัดในทุกเดือนเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นความเปลี่ยนแปลง สอง หาแรงบันดาลใจต้นแบบ หารูปของคนที่เราปลื้มและมีรูปร่างใกล้เคียงกับเราแต่มีหุ่นที่ฟิตและเฟิร์มกว่า โดยนำมาติดไว้ข้างรูปของเราเอง โดยให้บอกตัวเองเสมอว่าจะฟิตและเฟิร์มแบบนั้นให้ได้โดยเร็ว ถือเป็นการสั่งจิตชนิดหนึ่ง สาม วางแผนการออกกำลังกาย โดยจัดตารางล่วงหน้าทุกสัปดาห์เพื่อเตรียมตัวสำหรับการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมและเคร่งครัด สี่ ตั้งเป้าหมาย มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะตั้งใจลดน้ำหนักหรือสัดส่วนให้ได้กี่กิโลกรัมหรือลดพุงกี่เซนติเมตรภายในวันไหน และมุ่งมั่นมีวินัยตั้งใจทำจนสำเร็จให้ได้ ห้า ใส่ใจสัดส่วนและไขมันมากกว่าจำนวนน้ำหนักที่ลดลงไป เพราะในบางครั้งการที่น้ำหนักลดลงอาจเป็นเพราะเรากำลังสูญเสียกล้ามเนื้อหรือสูญเสียน้ำในร่างกายจากการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีก็ได้ ดังนั้นเราจึงควรใส่ใจในส่วนสัดของเราและก็ไขมันที่มีมากเกินไปของเรามากกว่าที่จะสนใจในตัวเลขที่ลดลงของน้ำหนักเพียงอย่างเดียว เคล็ดลับการลดน้ำหนักแบบนี้จะทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้อย่างถูกวิธีและไม่เสียสุขภาพอย่างแน่นอน
มาช่วยกันลดน้ำหนักกันนะครับ สุขภาพจะได้ดียิ่งขึ้น วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาได้ทางแฟนเพจลดพุงลดโรค และติดตามชมพวกเขาได้ในรายการ The Firm องค์กรซ่อนอ้วน ทุกวันจันทร์ สองทุ่มยี่สิบนาที พร้อมทั้งตามความเคลื่อนไหวได้ทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์ก่อนเคารพธงชาติครับ
นั่นแหละหนึ่งสอง ฟันศอก แทงเข้าขวา ปึ้งเตะขวาเอาข้างไป